ท่านก็ต้องเห็นว่าเราสามารถทำงานสำหรับแบรนด์ของท่านได้ ท่านถึงจะเลือกเราครับผมว่าไม่น่าจะใช่หรอกครับผม
ส่วนตัวกลัวจะมีปัญหากับหมากด้วยอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่กลัวครับผมไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็ต้องดูดีๆก่อนว่า คือเราต้องทำงานให้ท่านได้ก่อน ท่านถึงจะเลือกเราครับผม
มีข่าวมามีคิดว่าจะกลับไปถามพี่เอดูไหมคะ
ไม่ถามครับผมก็เราก็อย่างที่บอกครับผมก็เชื่อว่าพี่เอเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกครับคือถ้าเกิดพี่เอเหมือนถ้าเกิดพี่เอทำอย่างนั้นแต่ผู้ใหญ่ท่านไม่เห็นว่าผมทำงานให้ท่านได้ ผมว่าทางผู้ใหญ่ก็ไม่เลือกหรอกครับ
อย่างตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีพรีเซนเตอร์ประมาณ 20 กว่าตัวเบียดกับเจมส์จิเลย
เออเยอะอะไร
อ๋อไม่ถึงหรอกครับ ตอนนี้เท่าที่ผมทราบก็มีเนี่ยครับมี5-6ตัวเท่านั้นเองครับ5-6ชิ้น แต่ว่า ส่วนพี่เอจะคุยอะไรมาผมเองก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่ครับพี่เอเขาจะบอกตอนที่ คือเราถึงต้องถึงเวลาต้องทำงานเขาถึงจะบอกครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเพิ่มอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็มีก็คงมีเริ่มถ่ายทำอยู่เรื่อยๆมีอีกตัวหนึ่งครับผมที่ถ่ายทำไปแล้วครับ